สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บัสมานำเสนอนะคะ ครีมทาเท้านะคะ DIY ค่ะ อันนี้นะคะก็คือเชียบัตเตอร์นะคะ ตัวเชียบัตเตอร์ค่ะจะมีสรรพคุณของเขาก็คืออุ้มน้ำได้ดีนะคะ จะมีสรรพคุณดีกว่าปิโตรเลียมเจลนะคะ ด้วยความที่เชียบัตเตอร์เขาจะเนียนกว่านะคะ ส่วนปิโตรเลียมเจลก็จะออกจะมันๆนะคะ แต่ว่าอันนี้คือทาตัวทาเท้านะคะ ตัวเท้าก็จะนุ่มขึ้นจริงๆค่ะ อันนี้ลองหาดูนะคะ ตามร้านเคมีภัณฑ์ได้นะคะ เป็นเชียบัตเตอร์ อันนี้คือ บัสทำเองนะคะ ก็เราจะใช้เชียบัตเตอร์นะคะ แล้วก็จะเป็นแต่งกลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นข้าวญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าจะเป็นกลิ่นมะพร้าวก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบกลิ่นไหนค่ะ ก็เชียบัตเตอร์ก็จะเป็นเอากลิ่น ข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ใส่วิตามิน B3 นิดหน่อยนะคะ ก็กลิ่นก็จะหอมมากเลยค่ะ ก็ทาตามบริเวณที่แห้งได้นะคะ เช่น คอตัวหน้าได้หมด แต่ถ้าบางท่านที่ว่าแพ้นะคะ ก็ค่อนข้างจะต้องหลีกเลี่ยงการใช้บริเวณหน้าเพื่อจะลดการเกิดสิวนะคะ ก็ลองทำกันดูค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เชียบัตเตอร์ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ เท้านุ่มมากๆลองดูกันนะคะ